สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยเด้อ มื้อนี้สาวน้อยสิเดินทางไปสวรรค์หรือว่าไปเซโนอีกแล้วพี่น้องเดินทางอีกแล้ว เมื่อวานบ่าวคำศรีเนาะ ก็ได้ขึ้นฮอดสาวน้อย <laughs> เลยว่าเมื่อบ้านก็เด้อบ่ได้พักซ้ำเนาะพี่น้องเพราะว่ามาฮอดแต่ไป มาแต่ไทยเมื่อวานนี่ฮะก็ฮอดเมื่อวานนี่ก็ว่าเดินทางอีกแล้วพี่น้อง เราสิออกไปตอนเช้าเนาะขี่รถประมาณเก้าโมงรถออก ตอนนี้ก็แปดโมงปลายแล้วนะทุกคน ไปฮอดหั้นประมาณ เอ่อบ่ายสองบ่บ่รู้คือกันบ่เคยเมือตอนเช้าเนาะเมือแต่บ่ายตอนช่วงแลง ให้อ้ายแปไปส่งเนาะทุกคนอยู่คิวรถหลักสองปากเซ ไป เดินทางอีกแล้วพี่น้อง มีแต่เดินทางชีวิตนี่ มีแต่ไปก็ไปเนาะ ไปเจอกันอยู่สะหวันนะเขต เซโนเซใจ ตอนนี้เราก็ฮอดคิวรถแล้วเนาะพี่น้อง ไอ้แปมาส่งมื้อหนึ่งนี่ รถออกเก้าโมงเดี๋ยวเรามาซื้อปี้ก่อนเนาะ นี่บ่อนเขาเจ้าขายปี้แล้วก็บ่อนเขาเจ้าขายน้ำเนาะพี่น้อง คือที่ว่าสาวน้อยมาบ่ได้ซื้อปี้เนาะมีแต่ขึ้นรถแล้วก็เอาเงินให้เพิ่น แต่ว่ามาสุดนี้เพิ่นให้ซื้อปี้ อันนี้จะบ่อนจำหน่ายขายปี้ รถออกเก้าโมง ว้าคนคือสิเต็มเนาะ ว่าคนบักหลายหลายนี่ เดี๋ยวท่าซื้อปี้ก่อนเนาะพี่น้อง เก้าโมงออกตอนนี้ก็แปดโมงแปดโมงเช้า นี่อีกสามสิบนาที เดี๋ยวสาวน้อยซื้อปี้ก่อนเด้อพี่น้อง ปี้เท่าใดเดะ แสนเจ็ดสิบพันเนาะพี่น้องปี้ ปี้รถโดยสารขึ้นอีกแล้วตะกี้สาวน้อยมามีแต่แสนสามเนาะทุกคนแล้วก็แสนห้า ถ้าแสนห้าแม่นเข้าไปในสวรรค์ ถ้าลงหลักสามสิบห้าแม่นแสนสามเนาะตอนนี้ขึ้นแรงอีหลีแสนเจ็ดแสนเจ็ดสิบพัน เราก็รู้เนาะเขาขึ้นบางเดือนก่อนนี่เขาเจ้าว่า ตอนนี้สาวน้อยท่ารถออก อีก อีกซาวนาทีเนาะ เพราะว่ารถออกเก้าโมง อันนี้ก็คือคิวหลักสองเนาะ ข้างเฟรนด์ชิพมอลล์เนาะทุกคนบ่แม่นคิวสารคาม อันนั้นก็จะเป็นตังเจริญเขาเจ้าเปิดใหม่เนาะสาขาสอง สาขาสามเลย สาขาสาม เดี๋ยวท่ารถออกพี่น้อง แสนเจ็ดเกือบสองแสนเนาะ เพราะว่าสาวหน่อยบ่ได้เข้าไปในสวรรค์สาวหน่อยสิลงหลักสามสิบห้าแอคำศรีมารับ ให้บ่าวคำศรีบ้านพีนมารับอยู่หลักสามสิบห้าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจั่งสิบอกโชเฟอร์รถเพิ่นเนาะ คนสาวหน่อยได้หมู่นำเมือนำผู้หนึ่ง <laughs> ตอนนี้รถกำลังสิออกเด้อพี่น้องสาวหน่อยได้นั่งหน้า ได้หมู่นำผู้หนึ่งเพิ่นสิเมือเซโนเนาะพี่น้อง เพิ่นมาเอาเพิ่นได้แฟนอยู่แถวบาเจียงเนาะทุกคน ตอนนี้รถกำลังสิออกแล้วเด้อพี่น้อง ดีแต่ได้หมู่ ไปทุกคนไปเจอ
ไปในได้นั่งหน้าเย็น
แม่ในนั่งน้ำยังเย็นแล้วก็บ่เมารถ
เขามาสุดก่อนเขาก็นั่งหน้าอืม
เนาะ ใครมาส่งเจ้าแฟนเจ้าบ่
อืม
ผูกแล้วแหละมัน
ปลูกแล้วเลย
ผู้สาวอันสวนมันได้นี่พี่น้อง <laughs> ไปเฮาสิไปเซโนลงเซโนนำกันเนาะพี่น้อง ไป let's go รถออกแล้วตอนนี้ เดินทางต่อเจอกันที่เซโนเซใจ พอดีเก้าโมงตรงเนาะพี่น้องรถออก ไปนั่งท่า
โอเคโอเคเดี๋ยวยังเราจะมา
ประมาณ เก้า ประมาณเที่ยงเนาะก็ฮอด
เดี๋ยวตอนที่ซอย
บาดดำนาเท่าใดก็สิได้กลับอีกเนาะพี่น้อง ตอนนี้กลับมายามพระคำศรี บัดบัดหน้ายามหน้าก็จะสิได้เมืออีก บางเทื่อก็ บางเทื่อบ่าวคำศรีเพิ่นก็สิได้อยู่ฮอดดำนาพู้นแหล้วพี่น้องเพิ่นจั่งสิได้ลงมาปากเซ บางเทื่อสาวน้อยก็สิได้ลงมาก่อน ฮอดแล้วเด้อพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน แม่เฒ่าแล้วเนาะแม่เฒ่า แล้วเนาะ สบายดี กินแล้วบ่ข้าว บ่ได้หยังหยังมาตอนแม่เฒ่าซ้ำ มาแต่พู้น
สวัสดีครับพี่น้อง
เงียบเลยเนาะคำศรี เด้อ <laughs> เออเงียบหยังเนาะ
ฮะมา
สบายดี
สวัสดีเด้อพี่น้อง
เอาแม่ดานอนบ่คะ เฮ้ยเซาไข้แล้วบ่ ยังบ่ทันแต่พู้นบ่ ป้าคือไข้เหี้ยแท้
โอ้ยตื่นแล้วก็หลับตื่นแล้วก็หลับ
ไข้ อาแมนดาไข้ เย้ย
ขายุงยุง
ฮอดแล้วเด้อพี่น้องฮอดไวเลยเขาว่าเพราะเขาขี่เขาขี่เขาบ่ค่อยได้จอดนะ
ได้ยังมาอ๋อขี้นอนได้หอมแล้วกัน
อืมอี
โอ้ใส่น้ำหอมยังวะ
อิหยังศพคือแดงไปเฮ็ดหยัง
<coughs> ชั่วโมงเจ้าคือเรียกคือชั่วโมง
แต่เก้าโมงพู้นนะเก้าโมงเช้า
ฮะ ต้องเขาเซ็ตห้าหันต้องจะมาแล้วบ่ขึ้นรถมาแล้วบ่นะ
ตอนใด
เพราะว่าตื่นมาเขาโทรหาเจ้า
ขึ้นมาแล้ว
เบิ่ง
มีแต่เครื่องสำอางกว่า
เนี่ยปุ๊บนี่ลงเอาถ่ายแล้วเขาจะไปชมสการมันนะเขาจะออกป่าเลย
ไผเสีย
คนในบ้านแหละ
ผู้ชายบ่หรือผู้หญิง
อืม
ไป
ไปนั่งอยู่บนท่า
มาแล้วบ่แต่ส่งสการ
จะออกไปไทยนาก็ได้ป่ะเนี่ยแล้วทุกคนสมัยก็มาฮอดเด้อพี่น้องอืม
โอ้ยผมค่ะ
เออหอมหอมแก้มมาตี
บ่
ท่านหอมสมานะ
ไอ้วิกแล้วก็หัวขวัญนั่น
อ่ะ <coughs> มันดูเบิ่งเด้อ
เบิ่ง
จอกหน้าก่อนทุกคนมื้อนี้เนาะเพราะว่ามื้อนี้มีคนนั่นมีคนตายในบ้านนะมีคนเสียชีวิตเขาก็เลยว่าไปส่งสการไปงานศพหาก็มาซะหน่อยก็พอดีกำลังมาบัดนี้ก็สิออกไปไถนาเพราะว่าเขาซุ่มน้องเคยไถอยู่ถ่าอยู่นาไถหุดนานะกล้ายาวเลยได้พี่น้องเอ้ยก็สิออกไปผู้เดียวเจ้าบ่ต้องไปจ้ะอยู่กันนี่เขาจะแต่งเรื่องให้เจ้าเด้ออันนี้ก่อนเจ้านี่ซอยเขาเด้อนี่เด้อถ่ายใกล้ๆก็ได้ถ่ายยังไกลแท้เจ้านี่ซอยเขาเพราะว่าเที่ยมันเอาอแมนด้าเดียวน่ะเห็นบ่จะซอยเขาแล้วก็โอเคล้างถ้วย
บ่
อ้าวโอ้ยัง
ล้างติเจ้า
โอ้จะไปไถนายังวะ
ข้อยก็สิไปไถนาคือกัน
สองโมงเลย
เท่านี้นี้
มื้อแลงก็จังนั้นไปหาเจ๊ขาวก็ได้จะโทรบอกเจ๊ขาวเราเจ้าสิมาอย่าพาบอกเด้ออย่าพาบอกเราแรงไปเสื้อผ้าเราเด้อเนาะ
ข้อยแชตหาเลาเลย
เนี่ย
ข้อยแชตว่าอยู่อยู่ร้านบ่ซื่อๆเดี๋ยวข้อยสิไปยกเลิก
ต้องอ่านเหรอจ๊ะ
ยังเขาละอ่านแล้วตอบ
ท่านบอกเราแก
เออไป
เราจะไปไทยหุ่นหน้าก็มาพี่เขาละเอาเลย
ไถหดนาไถนาหดบ่เหอะ โอ้สุดใส่ไปไถนากู คือสิไปเล่นบุญบั้งไฟ
นี่นี่ได้เต้ ฮะ นี่ เดี๋ยวเอาลานเจ้ากันหนึ่งเข้าแล้วก็
กู
ล้างถ้วยได้หน่อยเด้อ
สาวของกินก่อนเลยเนาะ
ล้างอีก
แม่กำลังมา เข้ากำลังนึ่ง
อีกแล้ว
ฝนก็ตก ยังเครื่องคือเปื้อนแท้คือไปกองซะ
ใช่ป่ะ จะว่าบ่ได้เอามาแต่ห้องบ่จังดิ
อิหยัง
นี่เด้นี่
อิหยังล่ะ
เออ ยัง
ว้าหญ้าเขียวงามบ่ดีพี่น้อง
โอ้ตายแล้วนี่ ลืมแล้ว
อิหยังลืมหยังเลย
กล้องนะกล้องเอากล้อง คือว่าป้าไอ้หลุดนะ
เห็นอยู่บ่เกิบข้อย เห็นแต่ก็เกิบแต่บ่เห็น
โอ้ตายหลุด อันยังอัดกล่องมา จะไม่ได้อัดนี่
แหน่กระเป๋าบ่ได้มาซะบ่
ป้าอยู่ห้อง
คือจังว่าใส่กะใส่โดดอยู่
ลืมอยู่ห้องนั่น
นะพี่น้องตัดผ้ามาตอนนี้ หลังจากสะหน่อยล้างถ้วยเรียบร้อยแล้วก็ นึ่งข้าวเฮาสิมาอุ่นปลาบัดนี้ แม่คำศรีเพิ่น ซื้อปลามาจากตลาดเนาะ แล้วเอาไฟ อ่า ตั้งไฟ ก็ซื้อปลา นี่ทุกคน กินข้าวเที่ยงข้าวแลงตินี่ ใช่ล่ะ นี่สีปลานี่ เดี๋ยวสักหน่อยสิอุ่นก่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็สิตำข้าวปุ้น กินข้าวเที่ยงกัน นะพี่น้อง สักหน่อยสิทอดไข่ โอ้ยเอาก่อนนี้ ไหม ก็เทไข่ลงไปเลยจ้า มาพี่น้องนี่เดี๋ยวแล้วของกินเฮา ซะหน่อยทอดไข่
ของกินก็บ่ค่อยมีบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย
ทอดไข่ตำข้าวปุ้นปิ้งปลา มาทอดไข่
ใช่ปิ้งปลา
นี่ปิ้งปลาพี่ พี่มาอยู่พี่ ข่อยอุ่นมันเลย อุ่น ปิ้งปลาแม่จะได้ซื้อมา
มือจับเลย
<laughs> อยู่หนุ่มเลยเนาะ มามากินข้าวกันนี่
มาพี่อยู่เขาถือเอง เจ้านี่ เอามาได้ไหมคิดจะมา
เอาเลย
มาให้ข่อย
เอาเมื่อสองหอ
เออ มา ไปไปห้ามย่อกระโตก
มาทุกคน โอ้มันจะเสียบเนาะ
ยัง
<laughs> ขอดีทายนะปุ๊บ
ไป
ไป มาเด้อกินข้าว
นั่งอยู่นอกพุ่นแหละ
พี่น้องบ่
เอ๊ะอะไรลังกันมาแหละ
พี่น้องบ่
เออพี่ตู้พูด
เนี่ยบ่หมดแล้ว เออจะเปิด
ใส่ซาดใส่ไหน ใส่ไหนเอาซาดพู ซุปอินาลีคือมดงามนี่ ตลกไอ้นี่
คนนึงบอกจะปีกสีแดงนำ
เนี่ย
อุ่นตะป้า
ทอดเอา
ทอดไข่
ทอดใส่หม้อ นี่มันกินน้ำใส่หลายๆ
ฮะ
มามาทำละ เจ้าแล้วทำเลย มามามา
เอาละ
ย่อก่อน
ถ้าเขามากินพร้อมกันเป็นไปเลย
เออเขากำลังมาก็
นี่กำลังมาแล้วว่าเพิ่งมาเขาก็ลงมือเขาแล้วเนาะ
นั่งท่า
ถ้าพี่เลยมาถ้าเขามาก้อนเลย
ถ้า ในบ้านในพอเริ่มกันกี่มา
ใช่ไอ้วิ
เขาเอารถไถเข้ามา อยู่ไปก็ขึ้นปี
ทหารกินเขาดิ <laughs> มาเด้อกินเขาพี่น้อง
เจ้าอย่ามาพูดว่า
เอาด้าบายดีนะ
กินก็กินกัวผูกอยู่นี่เป็นยัง
บายดีนะ กูรับตาสั่งมือครับ
ไปสิข้างูยันมันบ่ทันเนาะเจ้าหิว
อย่า
บายดีแน
อ่ย่าเท
คนงาม
ยันเจ้าหิว
ก
บอกไปยังนีู่พอมัดอู้ไว้ก่อน พอมัดอู้ไว้ก่อนพอมัดอู้ไว้ก่อน
อาจารย์ห้องนะกว่า
ได้อยู่เขา
เด้เด้อาจารย์ห้องยังได้ไหม จำที่ห้าใบ
พอมัดอู้ให้ได้ก่อนเด้อ
กินข้าวสามัคคีเนาะพี่น้อง
ไม่ได้กินข้าวอยู่เก็บหมูนะ
ไปก่อน
โอ้เก็บหมูเจ็บคอแล้วเก็บหมู
กินแม่จ้ะ
เขากินบ่ทันทุกคนเนาะเขากินเดียวจักสิอิ่มบ่อิ่ม กินก็กินโลด
เอ้ยละอุ่นเวลาอุ่นต้มไก่อยู่
ต้มไก่อันต้มมาจะหน้าบอก
ละอุ่นต้มไก่อยู่
ต้มไก่เมื่อคืน
เออกินซ้ำนี่แหละ
ของเราก็ยังที่อยู่ไทยเนาะ
มันจังแซ่บมึงกินหลายมันบ่ได้แซ่บเลย
เอ๊ะ
บ่ เขาหยาดกันกินนี่แหละแซ่บ ไปแม่ไปกิน
อยู่ในจานนี้เนาะ
ผมกินนะ
เค็มบ่ดิ
โอ้หากระไทยมือจะตาย
ไปเขาฟัง
โอ้โห โอ้กูจะก็ได้
มือจะตายทีนี้นะโอ้ จะทำ
อยู่กับน้องตรงน้องเลย
แต่ที่ยืดกันคงมี
เออ
ตั้มก็จนขายเครื่องเนาะ
กินอะไรมาเอาไปไม่แล้วได้อะไรหนานี่ เดี๋ยวนี้นี่มีเธอกินหนอนนั่นล่ะนี่ ตื่นไล่มันนี่รถเดี๋ยวนี้
ไม่ได้กิน
ร้อนปะ
กูจะเข้าคนทุกกินได้
เอซี่เมื่อคืนนี่
อุ้ยย่อยโอ้โหเต็มเสียเฮ้ย
ฮะ
เมื่อคืนไปซี่เมื่อยเนาะ
อย่าอย่าเป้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 าอันนี้นี่เอาแพ้นี่
กินเยอะ
นี่นี่แพ้นี่
ไปไปไปเดี๋ยวนี้เมื่อคืนเห็นบ่
หนึ่งโมงโทรมาเอา
เราเช็ดไปแล้ว
เป็นเลย
โอ้เลยแม่เนาะเนาะ
ร้อนหมด
อาจารย์เบิ่ง
นี่พอล้างมือก่อนล้างมือก่อนนี่มือเปื้อนนี่มือเปื้อนเห็นบ่เนี่ย
ทีมก็ยับไปกว่า
แซ่บบ่
อย่ามาอย่ามา
เด้
มามา
ล้างมือก่อนนี่มือเปื้อน
มันบอกใช้หม้อหนึ่งเลยสับเด้
อยากนอนหนาวไม่กินข้าว
แม่เบิ่ง เฮ้ยยังเข้าไปเอาโทษเลยเซ่เลยมันจะอบไก่นะ
อาจารย์มาในที่ทางหลัง มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
ตีเลย กินหูกินตา
คือบ่แบกมาผิดตีปีปลา
เราเห็นเลยนี่นะ
ถึงอยู่บ่ล่ะ
หักครึ่ง
เหนียว
หักครึ่ง
ยื้อเอายื้อเอา
ถ้าก็มาเบิ่ง
ไอขนาด ไอจุตาแดง
บ่ได้ ยืนกันจะแข่งสั้น คือแบบเอออีแหละไปเบิ่ง ลงใหม่เบิ่ง
ขาวเนาะ
เอาคนไปเฝ้า
เจ้าขาวเนาะ
เบิ่งจ้อยมันอ่ะ
ขาวเลย
มาที่การนะ
แต่ว่านาที่บ่ขาว
พี่จับดิ
กำลังกำลังกลัว
ดิสิพี่ฮะ
อิ่มเลยเอ
เอออิ่มเลย
อย่ามาเนี่ยดิปืนเอามิวอย่ามา
ไอ้นี่หนังเลย
เดี๋ยวนะกินอิ่มเลย
ดีอร่อย
หาไป
หมูสิ
นี่ดูเลยมาตักปลา
เฮ้ยน้ำเย็นเห็น อืมได้อยู่อ่ะ
ได้เด้อเราจะกินได้รู้เรื่องกินไก่ไม่ได้ได้เจ้าไอ้เด้อ
สวัสดีอบไก่เอาต้มไก่ ไอ้ไม่ได้สิกินต้มไก่บ่ บ่ ไอ้ไม่ได้สิกินต้มไก่บ่
รับเลยไปจ้ะ แบบใจกู
มันเก็บอาการ
ทำท้องเลย มันคือ ป๊อก
เปล่าหยังหั่น
กู้เลยนะ จะขึ้นว่าเพิ่นจะโทรมายืมตู้ได้
บ่ขายเครื่องบ่
เอาเยอะไอ้มิวไปคุม
ตำข้าวปุ้น
เห็นพี่โทรมาอิตาลียืมตู้เอ๊ะบ่ยืมไปคุมตู้บ่
กินข้าวแล้วเนาะพี่น้อง เราก็สิไปไสต่อมื้อนี้
พักผ่อนและเมื่อยไถนาฮักแล้วก็มาแต่ไถนาเนาะพี่น้องเนาะซะหน่อยมาแล้วก็เขาก็ออกไปไถนา เพราะว่าเขาน้องเขาน้องเคยเนี่ยไทยไทยแต่เป็นมื้อเช้าเขาก็ไปส่งสการเขา
บังมุมไว้
แล้วก็จะได้ออกไปไถนาซอยซะหน่อยฮักก็มาฮอดพี่น้องเขาบ่ม่วนบ่ไปไทย
บ่ปานใดแหละบ่มีเจาะ ม่วนอยู่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าบ่ม่วนปานใด <laughs> มันบ่มีเงิน ไปพี่น้องคลิปนี้เราก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อ
มาฮอดจักโมงเมื่อวาน
ฮอดบังหกโมงนี่นะหกโมงพอดีหกโมงตรงนะหกโมงสิบนาทีไว้เนาะเพราะว่ามันบ่มีแขกต่างประเทศเด้ ไปพี่น้องคลิปนี้เราก็สิเอาไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อจ้าพี่น้องฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนเด้อทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นช่องคอยหรือว่าช่องซะหน่อยเนาะก็ฝากติดตามแหน่ทุกคน
แม่น
พอได้เงินจ่ายค่างวด อะไรค่างวดนี่แหละค่าค่าห้อง
ข้างวัดดด <laughs> เออก็ข้างวัดดดเด้นะเบิดสอง
ค่าห้องนั่นแหละ ไปบ๊ายบายพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ